สวัสดีครับนักศึกษา วันนี้เรามาเรียนกันต่อนะครับเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนในกระบวนการยุติธรรมทางอาญานะครับ ในการดำเนินคดีอาญาวันนี้เราจะมาเรียนถึงเรื่องการสอบสวนคดีอาญานะครับซึ่งเนื้อหาหลักเนี่ยจะอยู่ในวิทยาอันนี้เรามาจะมาดูถึงเรื่องการสอบสวนที่กระทบสิทธิ์ของไม่ว่าจะเป็นผู้เสียหายหรือว่าจำเลยก็ดีนะครับอำนาจของพนักงานสอบสวนเนี่ยในการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยอันนี้เป็นอำนาจที่กฎหมายกำหนดไว้สรุปโดยคร่าวๆเนี่ยจะมีอำนาจที่สำคัญอยู่เจ็ดประการนะครับ ประการแรกคือให้พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานทุกชนิดนะอันนี้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนเลยนะถามว่าพนักงานสอบสวนมีหน้าที่หลักประการใดก็คืออำนาจในการรวบรวมพยานหลักฐานทุกชนิดเท่าที่สามารถจะทำได้เพื่ออะไรเพื่อจะทราบข้อเท็จจริงพฤติกรรมต่างๆเกี่ยวกับความผิดที่ถูกกล่าวหาเพื่อจะรู้ตัวผู้กระทำความผิดหรือเพื่อเพื่อพิสูจน์ให้เห็นความผิดหรือความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหา แต่ระบบการสอบสวนของประเทศเราเนี่ย อันนี้ค่อนข้างจะเป็นปัญหา พนักงานสอบสวนส่วนใหญ่จะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความผิดเท่านั้น ประเด็นเรื่องรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์เนี่ยเป็นตกเป็นหน้าที่ของผู้ต้องหาหรือจำเลยในการพิสูจน์เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีพยานหลักฐานเราตกเป็นผู้ต้องหาหรือจำเลยนี้ต้องจำเลยนะอันนี้เป็นไปตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ถ้าเราตกเป็นผู้ต้องหาหรือจำเลยพยานหลักฐานอะไรก็แล้วแต่ที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเราได้เราต้องรีบส่งเข้าไป นะขอให้พนักงานสอบสวนออกไปสอบสวนขอให้สืบพยานขอให้เรียกพยานบุคคลปากไหนมาก็ตามที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเราได้นะอันนี้เป็นสิ่งที่ตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยจะต้องเป็นผู้ดำเนินการซะเป็นส่วนใหญ่เป็นหลักซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายกำหนดว่าต้องเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนด้วยนะแต่พนักงานสอบสวนส่วนใหญ่จะทำหน้าที่เดียวก็คือรวบรวมพิสูจน์ความผิด เพราะฉะนั้นเ, เช่นกรณีที่มีการลักทรัพย์เกิดขึ้นอย่างเงี้ยพนักงานสอบสวนจะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ว่ามีการลักทรัพย์เกิดขึ้นนะแต่คนที่เป็นตกเป็นผู้ต้องหาว่าตัวเองไม่ได้เป็นผู้ลักทรัพย์เนี่ย จะต้องเสนอพยานหลักฐานให้พนักงานสอบสวนไปสอบสวนนะอันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งแรกที่ที่ผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยมีภาระในกระบวนการยุติธรรม ประการที่สองให้อำนาจตรวจตัวผู้เสียหายเมื่อผู้เสียหายยินยอม หรือตรวจตัวผู้ต้องหาหรือตรวจสิ่งของ หรือที่ทางอันสามารถใช้เป็นพยานหลักฐานได้ ให้รวมทั้งทำภาพถ่ายแผนที่ภาพวาดจำลองหรือพิมพ์ลายพิมพ์นิ้วมือลายเท้ากับการให้บันทึกรายละเอียดทั้งหลายซึ่งน่าจะทำให้คดีกระจ่างขึ้นอันนี้เป็นไปตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสองวงเล็บหนึ่งนะ อันนี้การตรวจตัวผู้เสียหายเนี่ยต้องผู้เสียหายยินยอมนะการตรวจตัวผู้เสียหายเช่นกรณีความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราก็ส่งไปให้แพทย์ตรวจกรณีมีการทำร้ายอย่างเงี้ยแต่ตรวจอันนี้ข้อสังเกตนะตรวจตัวผู้เสียหายต้องยินยอมแต่ตรวจตัวผู้ต้องหาหรือตรวจสิ่งของเนี่ยสามารถใช้พยานหลักฐานได้สำหรับผู้ต้องหาเนี่ยไม่จำเป็นต้องขอความยินยอมนะถ้าเขาไม่ยอมอันนี้สันนิษฐานเป็นผลร้ายเลยนะก็ถือว่าพยานหลักฐานที่พนักงานสอบสวนได้มาเนี่ยชอบแล้วนะ ไปพิสูจน์เอาความผิด ในชั้นพิจารณานะเพราะฉะนั้นการให้ตรวจผู้ต้องหาเนี่ยถ้าผู้ต้องหายอมให้ตรวจแล้วผลมันเป็นบวกกับผู้ต้องหาอันนี้ถือว่าเป็นการรวบรวมพยานหลักฐานก็เป็นส่วนหนึ่งที่พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานได้นะ สามให้อำนาจค้นเพื่อพบสิ่งของซึ่งมีไว้เป็นความผิดหรือได้มาโดยการกระทำหรือได้ใช้หรือสงสัยว่าได้ใช้ในการกระทำความผิดซึ่งอาจใช้เป็นพยานหลักฐานได้แต่ต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามบทบัญญัติ แห่งประมวลกฎหมายนี้ว่าด้วยการค้นอันนี้เป็นไปตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสอง วงเล็บสองนะบัญญัติว่าด้วยการค้นก็คือ การมีหมายค้นนะในสถานที่เดี๋ยวเราเรียนเรื่องหมายค้นอีกทีหนึ่งนะค้นเนี่ยต้องมีหมายค้นเป็นหลักนะเอ่อสี่ออกหมายเรียกบุคคลซึ่งครอบครองสิ่งของหรือ สิ่งของซึ่งอาจใช้เป็นพยานหลักฐานได้แต่บุคคลที่ถูกหมายเรียกไม่จำเป็นต้องมาเองเมื่อจัดส่งสิ่งของตามหมายเรียกแล้วให้ถือเสมือนว่าได้ปฏิบัติตามหมายตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสองวงเล็บสาม ใครครอบครองสิ่งของใดที่อาจจะใช้เป็นพยานหลักฐานได้พนักงานสอบสวนสามารถมีหมายเรียกให้เขาส่งสิ่งของอันนี้ต้องสิ่งของนะอันนี้คือหมายเรียกให้จัดส่งสิ่งของ ที่ใช้เป็นพยานหลักฐานมาอันนี้ส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพยานเอกสารพยานวัตถุ นะตัวเองคนที่เป็นเจ้าของครอบครองอยู่ไม่จำเป็นต้องไปนะส่งสิ่งของไปนะให้อำนาจสี่ห้าให้อำนาจที่จะสั่งมิให้บุคคลใดออกจากสถานที่นั้นๆชั่วเวลาที่จำเป็นอันนี้เป็นไปตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะสั่งให้ควบคุมไว้อยู่ในสถานที่นั้นนะหกให้มีอำนาจสอบสวนเองหรือส่งประเด็นไปสอบสวนเพื่อทราบความเป็นมาแห่งชีวิตหรือพฤติการหรือปรับความประพฤติอันเป็นอาจินของผู้ต้องหาแต่ต้องแจ้งให้ผู้ต้องหาทราบข้อความทุกข้อที่ได้มามาตราหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะ อันนี้ก็คือเป็นพฤติการประกอบการกระทำนะผู้ผู้ต้องหาเนี่ยมีพฤติการอะไรบ้างเช่นพฤติการสมมุติเป็นพฤติการที่มีความผิดทางเพศอย่างเงี้ยนะสถานที่ที่ตัวเองไปนะหรือส่งประเด็นไปสืบว่า ผู้ต้องหาที่อยู่สถานที่นี้เนี่ยมีพฤติการเป็นยังไงบ้างที่เกิดขึ้นในใน ในสถานที่นั้นๆนะเคยมีการกระทำความผิดเกิดขึ้นหรือไม่นะหรือการใช้ชีวิตเป็นอย่างไรอันนี้พนักงานสอบสวนอยู่ในส่วนหนึ่งของการรวบรวมพยานหลักฐาน เจ็ดให้มีอำนาจหมายเรียกผู้เสียหายหรือบุคคลใดๆซึ่งมีเหตุอันควรเชื่อว่าถ้อยคำเขาอาจจะเป็นประโยชน์แก่คดีให้มาตามเวลาและสถานที่ในหมายแล้วให้ถามปากคำนั้นไว้อันนี้คือการสอบสวนพยานบุคคลนั่นเองนะการที่จะสอบสวนการถามปากคำนี้ก็ต้องสาบานเป็นเรื่องหลักของเรื่องพยานอยู่แล้วที่เราเรียนกันมาแล้วเรื่องเรื่องการสาบานนะเป็นหลักของพยานบุคคล นะแต่การที่พนักงานสอบสวนจะสอบปากคำเนี้ยพนักงานสอบสวนจะ พูดให้ท้อใจตักเตือนใช้กลอุบายหรือป้องกันไม่ให้บุคคลใดให้ถ้อยคำซึ่งอยากจะให้ด้วยความเต็มใจมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสามคือจูงใจไม่ได้นะจูงใจไม่ได้หลอกลวงไม่ได้หรือพูดชี้นำไม่ได้เพราะไม่งั้นมันจะไม่เกิดจากความเป็นจริงนะถ้อยคำที่เขาให้อาจจะไม่ตรงต่อความเป็นจริงเพราะฉะนั้นจะห้ามพนักงานสอบสวนในการพูดตักเตือนหรือจูงใจ หรือใช้อุบายอะไรก็แล้วแต่นะอันนี้ก็เป็นการรวบรวมพยานหลักฐานนะ เพราะฉะนั้นการที่อำนาจพนักงานสอบสวนในการรวบรวมพยานหลักฐานนั้นเนี่ย พนักงานสอบสวนมีอำนาจออกหมายเรียกนะหมายเรียกนี่ตั้งแต่ชั้นสอบสวนแล้วออกหมายเรียกให้บุคคลส่งพยานเอกสารพยานวัตถุตลอดจนเรียกมาสอบปากคำได้อันนี้เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนนะทีนี้อำนาจต่อไปอันนี้คือการรวบรวมพยานหลักฐานแหละทีนี้อำนาจในส่วนของการควบคุมตัวอันนี้เป็นไปตามมาตราแปดสิบเจ็ด นอกจากนี้ ที่มีอำนาจสอบสวนแล้วยังมีอำนาจควบคุมตัวผู้ ถูกจับนะไว้ได้นี่เป็นไปตามมาตราแปดสิบเจ็ดนะแปดสิบเจ็ดค่อนข้างยาวนะแต่นักศึกษาให้ไปดูว่าเอ่อเริ่มตั้งแต่ความผิดลหุโทษไปเลยนะการควบคุมระยะเวลาควบคุมตัว ผู้ที่ศาล ผู้ที่เจ้างานจับมาเนี่ยจะควบคุมได้ มากน้อยแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับความร้ายแรงของความผิดความร้ายแรงดูจากอะไรดูจากอัตราโทษว่าว่าอัตราโทษเพียงใดความผิดลหุโทษก็ควบคุมได้น้อยนะเอ่อ แต่หลักเลยเนี่ยห้ามควบคุมไว้เกินกว่าความจำเป็นตามพฤติการแห่งคดีนะลหุโทษควบคุมผู้ถูกจับได้เท่าที่ถามคำให้การและรู้ว่าเขาเป็นใครที่อยู่ที่ไหนแล้วก็ต้องปล่อยตัวไปนี่คือความผิดลหุโทษความผิดลหุโทษตามประมวลกฎหมายอาญาก็คือจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนนะที่บอกไปแล้วที่เราเรียนไปแล้วในอาญาสอง นะอาญาหนึ่งอาญาสองเนี่ยแหละนะถ้าโทษมากขึ้นก็ระยะเวลามากขึ้นนะ เอ่อเช่นความผิดที่ไม่โทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินห้าร้อยก็ศาลสั่งขังได้ครั้งเดียวไม่เกินเจ็ดวันศาลสั่งขังหมายความว่าอะไรหมายความว่าควบคุมผู้ถูกจับไปแล้วก็จะออก ไปขอร้องต่อศาลว่าให้ศาลออกหมายขังผู้ต้องหาไว้ในระหว่างสอบสวนที่ยังสอบสวนไม่เสร็จเนี่ย ขังได้ต้องดูกำหนดโทษเช่นโทษจำคุกสามเดือนอย่างเงี้ย ขังได้รอบแรกต้องทำสำนวนให้เสร็จภายในกำหนดไม่เกินเจ็ดวันนะเอ่อ ถ้าครบเจ็ดวันแล้วต้องปล่อยอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ไปดูเรื่อง โทษในแต่ละวรรคนะเอ่อ ถ้ากรณีสุดท้ายเนี่ยกรณีตามวรรคหกเนี่ยศาลสั่งขังครบสี่สิบแปดวันแล้วนี่มากที่สุดแล้วนะเอ่อพนักงานสอบสวนยื่นคำร้องขอ ต้องอ้างเหตุจำเป็นละแล้วก็ต้องแสดงถึงเหตุจำเป็นต้องมีพยานหลักฐานมาไต่สวน นะถึงจะขังเกินกว่านั้นได้นะ เอ่ออันนี้เป็นเรื่องของการคุ้มครองสิทธิ์ด้วยไม่งั้นจะถูกขัง เพราะถือว่าเขาเป็นเพียงแค่ผู้ถูกจับตกเป็นผู้ต้องหานะก็มีการสอบสวนไปนะในระหว่างเนี้ย ผู้ต้องหามีสิทธิ์แต่งตั้งทนาย เพื่อสอบถามเพื่อซักค้านในกรณีที่ต้องมีการไต่สวนเพื่อจะขังต่อ นะ พนักงานสอบสวนต้องกระทำการสอบสวนให้เสร็จภายในกำหนดเวลาที่ขออำนาจศาลเราเรียกว่าฝากขัง นะ คือจับมาแล้วนะมีอำนาจควบคุมแต่ต้องไปขอศาลเพื่อออกหมายขังไว้ที่ สถานีตำรวจนั้นนะ การออกหมายขังระหว่างสอบสวนเนี่ย ต้องเป็นกรณีที่ไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวนะเดี๋ยวเราไปเรื่องการปล่อยตัวชั่วคราวอีกทีหนึ่งถ้าปล่อยตัวชั่วคราวแล้วตั้งแต่ออกหมายขังครั้งแรกก็มีเหตุจำเป็นต้องสอบสวนในนี้อันนี้ไม่ตกอยู่ในเงื่อนไขของการต้องมาฝากขังเพราะเขาไม่ถูกขังเขาถูกปล่อยตัวชั่วคราวออกไปนะ แต่การปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยก็ต้องมีเหตุนะว่าไม่มีการคัดค้านเขาไม่ยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะ หมายขังเนี่ยจะใช้ได้จนกว่าจะถูกเพิกถอนหรือศาลออกหมายปล่อย สมมุติขังไปช่วงหนึ่งแล้วเขาขอปล่อยตัวชั่วคราวนะ ก็เสนอไปศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนี้จบนะพนักงานสอบสวนก็สอบสวนไปไอ้ที่ปล่อยตัวชั่วคราวก็ปล่อยไปแล้วพนักงานสอบสวนก็จะนัดมาอีกทีนึงในวันยื่นฟ้องเขาก็ต้องมาตามกำหนดนัดนะถ้าไม่มาก็เพิกถอน หลักประกันนะการปล่อยตัวชั่วคราวยังมีหลักประกันหรือถ้าไม่มาก็ต้องออกหมายจับใหม่นะอย่างนี้เป็นต้น นะ การขังบอกแล้วว่าขึ้นอยู่กับอัตราโทษนะ ที่ที่ผู้ต้องหาถูกกล่าวหาว่าได้กระทำความผิดนะถ้าเกินกำหนดระยะเวลาที่ฝากขังแล้วต้องปล่อยแล้วก็มีหลายกรณีนะต้องต้องถูกถูกปล่อยไปเพราะว่าครบกำหนดระยะเวลาฝากขังที่พนักงานทำการสอบสวนไม่แล้วเสร็จนะเมื่อพนักงานทำการสอบสวนเมื่อพนักงานสอบสวนทำการสอบสวนแล้วเสร็จก็ส่งเรื่องให้พนักงานอัยการก็มีหน้าที่ฟ้องผู้ต้องหาต่อไปนะอันนี้คืออำนาจของพนักงานสอบสวนในการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็สิทธิของผู้ถูกจับแล้วก็ผู้ต้องหานะที่จะถูกถูกขังในระหว่างการสอบสวนนะได้ด้วยระยะเวลาเท่าไหร่เราไปดูระยะเวลาเอานะอันนี้ก็ก็ดูตามโทษเป็นหลักนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของมาตราแปดสิบเจ็ดนะแต่หลักก็คือว่าห้ามมีให้ควบคุมผู้ถูกจับไว้เกินกว่าจำเป็นแห่งพฤติการแห่งคดี อันนี้ถ้าเกินกว่าจำเป็นมันก็ก็ดูระยะเวลาเป็นหลักอะถ้าระยะเวลาเกินถือว่าเกินศาลต้องสั่งปล่อยอยู่แล้วนะแล้วก็อำนาจในการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆอันนี้เป็นอำนาจของพนักงานสอบสวนที่มีอยู่แล้วนะ อันนี้เป็นอำนาจของพนักงานสอบสวนที่จะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความผิดหรือความบริสุทธิ์นะ แต่โดยหลักเนี่ยพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานส่วนใหญ่รวบรวมไว้เพื่อพิสูจน์ความผิดอันนี้ซึ่งกระทบสิทธิ์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราตกเป็นผู้ต้องหาหรือจำเลยต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์มีพยานหลักฐานอะไรต้องรีบเสนอให้พนักงานสอบสวนไปรวบรวมพยานหลักฐานนั้นๆนะครับ วันนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ